สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวหน่องก็มีความฝันของพี่สมมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พี่สมให้ผมมานี่งวดที่สอง งวดแรก งวดเมื่อกี้บ่าวหน่องบ่ได้เว้า เพราะว่าหยังเห็นจำได้บ่ที่บ่าวหน่องบอกว่า คนให้เลขหลวงปู่มา หลาย ฝันเห็นหลวงปู่หลายคน แต่บ่าวหน่องบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟัง งวดที่แล้ว เลขเพิ่นเข้าเก้าสี่ เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ แล้วเพิ่นก็จุดธูป ขอโชค เลขธูปเพิ่นได้หนึ่งเก้าสี่ เพิ่นส่งให้บ่าวหน่องเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาเว้าลงคลิป ก็บ่เป็นหยังครับงวดนี้เอาใหม่ครับ แต่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เด้อ เพิ่น เพิ่นฝันมาได้สองสามคืนแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้คุยกันเพิ่นเพิ่งส่ง ไอ้เลขส่งความฝันมาให้บ่าวหน่องเพิ่นว่า เลขรถเพิ่น เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับปู่นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงเบิ่งเพื่อได้มีโชคไปนำกันเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้ วันที่สิบเอ็ดนี่นะครับเด้อเพิ่นสิมีงานอยู่วัดบรรจาน งานเปลี่ยนผ้าไอ้ เปลี่ยนผ้าหลวงปู่หมุน บ่าวหนองยานแม่นอั้นอยู่เลขชุดนี่ เลขหลวงปู่หมุน แล้วก็ ไอ้หลวงปู่ศิลา เพิ่นก็ว่าสิมางานหลวงปู่หมุนคือกัน วันที่สิบเอ็ดมีนาหกแปดเดี๋ยวบ่าวหนองสิไป ไปเบิ่ง อันเพิ่นเปลี่ยนผ้านำแล้วก็สิไปเฮ็ดบุญอยู่ อยู่วัดนำถ้าผู้ใดไปอย่าท่านเห็นกันก็อย่าลืมทักทายกันเด้อครับเด้อวันที่สิบเอ็ดมีนา เปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่ไอ้หลวงปู่หมุนครับ เปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่หมุนมาบอกกล่าวผู้ใดถ้าผู้ใดไปผู้ใดเห็นบ่าวหนองก็ทักทาย กันเลยเด้อครับเด้อ วันที่สิบเอ็ดเด้อ อ่ะ บัดนี้ มาเว้าเลขพี่สมบัดนี้ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่นั่น นอนเอ้ยนั่งอยู่กระท่อมเพิ่นว่าซี่นะ นั่งอยู่กระท่อม แต่แปลกใจหม่องหนึ่งเพิ่นว่า รถมอเตอร์ไซค์เอื้อยนั่น ไปจอดอยู่กระท่อมปู่ ในฝันนะ เพิ่นก็เลยเพิ่นก็แปลกเอ๊ะ รถรถเจ้าของคือจังได๋มาจอดอยู่นี่ เพราะบัดนี้ ปู่แล้วก็แล้วก็ลุกขึ้นจากกระท่อม เราถือ เราถือไม้ไม้วาว เราเราเรากำลังสินั่งมัดวาวนะ อันถือไม้วาวนะ มาตีรถเพิ่น ตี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  แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปู่เพิ่น เว้าอีหยัง ปู่ปากเพิ่นมิบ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 อยู่ ปากปากปากคือเว้าอีหยังสักอย่างน่ะแล้วก็ตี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  เอาไม้วาวเพิ่นนั่นล่ะตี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 รอบรถเลยรถมอเตอร์ไซค์นะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าไป ปู่สิมาให้โชคอีกบ่นอ หรือจั่งใด เพิ่นก็เลย บัดนี้พอตีแล้วปึ๊บ ปู่เพิ่นก็ได้ไม้อันสุดท้ายบักใหญ่เลย ฟาดหม่องทะเบียนรถน่ะ ปังบักแฮงหนึ่ง พี่เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้เราก็เลยไปเบิ่ง อัน ทะเบียนรถ เราก็ว่าแปลกใจ น็อตทะเบียนรถเรานั่น มันหลุดออกข้างหนึ่ง ทั้งๆที่ มือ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 ก่อนสิฝันหรือว่ามือปกติน่ะ มันก็ยังอยู่อยู่ แต่ว่ามามือนี้หลังจากฝันแล้วตื่นขึ้นมาก็มามามาเบิ่งรถ น็อตทะเบียนรถเรามันหลุดออกตัวหนึ่งมันก็ห้อยตองแตงตองแตงอยู่ทะเบียนรถเรา เราก็เลยว่าเออ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ ระหว่างสีนะ เราก็เลยให้เลขทะเบียนรถมาตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว ก็ลองพิจารณาดูนะครับเด้อเลขทะเบียนรถเพิ่นนะครับเด้อ แปดแปดเก้า แล้วว่าเลขบ่งามดอก แล้วว่า แต่ก็บ่แน่คำว่าบ่งามนี่ อย่าเผลอนะครับ มันอาจสิมาก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ หลวงปู่เคาะรถครับ มาฝันงวดนี้จังแห้งแต่ว่างวดที่แล้วนะฝันเห็นหลวงปู่ซื่อๆ แต่บ่ได้ตัวเลขเพิ่นก็เลยจุดธูปเอา เลขธูปเพิ่นได้หนึ่งเก้าสี่งวดนั้น เราก็ถือเก้าสี่แล้วก็ซื้อเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสี่ เพิ่นก็ถือเพิ่นก็ได้โชคแต่ว่าบ่าวหนองบ่ได้เอามาเว้าลงช่อง บ่เพราะว่า มันหลายงวดที่แล้วมันหลาย คนฝันเห็นหลวงปู่นั่นหลายเห็นบ่คือบ่าวหนองบอกแล้วว่าคนฝันเห็นหลวงปู่หลายบ่าวหนองสิเลือกเอามาเว้าแต่บ่าวหนองก็เอาตัดสินใจก็คือ บ่เว้าของไผ เขากับเขางวดหน้าจังเอาใหม่ มางวดนี้ครับ ก็เลย ตัดสินใจเอามาเว้า เอาของพี่สมก่อนผู้แรก ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดที่สิบหกมีนาหกแปดครับผม เลขทะเบียนรถแปดแปดเก้าครับ เลขทะเบียนรถแปดแปดเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวสั้นๆแล้วก็ว่าลองพิจารณาเบิ่งเพื่อมีโชคไปนำกัน ผู้ใดจะไปซื้อเลขตัวใดก็ ซื้อเอาผู้ใดจะไปซื้อเลขหยังก็ ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเพื่อมีโชคไปนำกัน เพิ่นว่าจังซี่นะ นะ งามอยู่นะแปดแปดเก้า แปดแปดเก้า แปดแปดหก หรือสิเป็น สองแปดเก้า สองแปดหก ก็แล้วแต่ผู้ใดสิไปกลับเอาเด้อหรือสิเป็นสามก็ได้สามสามแปดเอ้ยสามสามเก้า สามสามหก สามแปดเก้าอีหยังก็ว่าไป แล้วแต่คนจะไปแปลเด้อบ่าวหนองบ่แปลให้ได้ บอกให้ฟังซื่อๆลองนะครับได้ลองพิจารณางวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดครับผม เลขพี่ส้มครับตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวสั้นๆเน้นๆแปดแปดเก้า ฝันว่าหลวงปู่ เคาะรถว่าซั่น ตื่นเช้ามาทะเบียนรถหอยต้องแต่งเลยว่าซั่น บ่บ่เชื่อกะ น่าเชื่อแต่ว่าเรื่องแบบมันกะเชื่อไผเชื่อมันเนาะมันก็บอกว่าได้เดี๋ยวครับจะเอาสมาชิกให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับ นี่น้องขุมทรัพย์ครับ เป็นทาสแมวตัว ไอ้สีไอ้สีส้มนั่นหนีไปแล้วบ่โลมาเลย ก็เลยได้น้องใหม่มาอยู่นำนี่ นี่น้องมีตังครับอย่าอีกตัวหนึ่ง นี่ อันนี้มีตัง สีเทาอันนี้น้องขุมทรัพย์ครับตาเปียกๆ <laughs> เบิ่งทรงผมเด้อเบิ่งทรงผม โคตรเท่เลยน้องมีตังกับน้องขุมทรัพย์ครับเป็นทาสแมวตัวเดี๋ยวนี้อยู่กับทองปูก็มีสามตัว อยู่บ้านก็มีสองก็เพิ่งได้มาใหม่ นี่ครับ นะ หลายคนเพิ่นอยากเห็น วานเพิ่นทักมาว่าเอาน้องลงช่องอีกแนวว่าซั่นนี่ครับ สองตัวเลยกำลัง กำลังเป็นตาหัก <laughs> นี่ครับผมอ่ะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดครับผม มีโชคไปกับพี่สมเพิ่นเนาะครับเนาะแปดแปดหกนะครับเอ้ยแปดแปดเก้านะหลุดปากออกอีกแล้วแปดแปดเก้าครับทะเบียนรถตัวเดียวเม็ดเดียวสั้นๆแค่นๆครับผม ก็ขอทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านสวัสดีครับ